ยินดีต้อนรับสู่สวนลุงปีตินะครับ วันนี้ลุงปีติมา มาอ่าไปตัดกิ่งชำของมดยอบนะครับ เป็นเป็น Commiphora myrrha หรือ Commiphora ที่มีชื่อว่า Commiphora VTI วิกติ นะครับ แล้วก็อ่าเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ อ่าอีกสองสามชื่อก็คือมูกู มูกูหรือกุกูนะครับ เป็นชื่อทางชมพูทวีปหรืออินเดียนั่นเอง เพราะว่าหนังสือหนังสืออายุรเวทของอินเดียตำรับยาเนี่ย เขาจะกล่าวถึงมดยอบตัวนี้เยอะมาก และมันเป็นหนึ่งในมดยอบที่ถูก ถูกใส่ไว้ในตำรับยาในแต่ละตำรับนะของของของหนังสืออายุรเวทลุงมีหนังสืออายุรเวทเล่มแดง นะครับลุงก็พยายามที่จะอ่านอ่านอ่านแต่ว่าก็ยังไม่หมดนะแต่ว่าก็อ่านผ่านอ่านผ่านอ่านผ่านไปหาโฟกัสในส่วนของที่มันเป็นมดยอบ นะฮะก็ ก็พอได้รู้ว่าโอ้จริงๆแล้วในในชมพูทวีปเนี่ย เขาใช้มดยอบตัวนี้เยอะมากนะเยอะมากเพราะว่ามันมีทั้งกลิ่น กลิ่นหอมจากใบเนี่ยอย่างใบอย่างนี้ก็หอมนะครับไม่ใช่ว่าแค่ แค่อ่า ยางหอมนะใบก็หอมนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือผลเนี่ย ผลเบอร์รี่เนี่ย ก็มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วยฉะนั้น อ่าในตำราเขาก็จะบอกว่า เราไม่เอ่ยถึงดีกว่า <laughs> มันมีเยอะมากนะไม่เอ่ยถึงว่ามันมันมันระบุว่าแต่ว่ามีการทำชาจากนี้แล้วก็มีการทำชาทำผลิตภัณฑ์ อ่า อ่าเป็นเป็นแคปซูลนะแล้วก็มีแคปซูลจากใบแคปซูลจากผลและแคปซูลจากยางแล้วก็เขาจะเขียนรายละเอียดว่าสรรพคุณอะไรบ้างนะแต่ลุงก็ เดี๋ยวลุงไม่เอ่ยถึงตอนนี้ว่ามันสรรพคุณอะไรบ้างหลายๆคนถ้ามีหนังสืออายุรเวทเล่มแดงอยู่ก็จะรู้ว่ามันมันมันเป็นยังไงอ่ามันมีอะไรบ้างนะอ่าถ้าใครสนใจอายุรเวทเล่มแดง ลุงมีแบ่งขายเป็นอ่า soft copy นะครับอยากจะได้ไหมอ่าเอาลุงแบ่งขายนะเพราะว่ามันเป็น soft copy มันสามารถที่จะขายได้นะลุงก็ซื้อมาหลายบาทอยู่ แล้วก็อ่าลุงทำเป็น soft ลุงซื้อมาสองแบบก็คือแบบ soft copy ไว้อ่านตอนแรกก็ซื้อแบบเป็น hard copy มา อ่าเป็นเล่มมาแต่พอดีโอ้โหมันหนักมากมันใหญ่อ่ะมันประมาณเก้าร้อยกว่าหน้ามั้ง สุดท้ายก็แบบว่าเออเราไปซื้อ soft copy มาดีกว่าเปิดง่ายดีอะไรเงี้ยก็ไปซื้อ soft copy มาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์อ่าเป็น e-book นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบ e-book ก็แบ่งแบ่งขายได้นะครับแต่ว่าเล่มเล่มเป็น hard copy ไม่ไม่ขายนะ อ่า โอเค คราวนี้ พูดถึงพูดถึงเรื่องของอ่า สรรพคุณและคุณค่าหรืออะไรต่างๆที่มันมีแต่ว่าไม่ลงรายละเอียด อ่าลุงจะพูดเกริ่นๆไหมประมาณนี้เพราะว่าจริงๆแล้วลุงจะต้องมีโพยในการพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันจะได้ยืนยันและอ้างอิงถึงเชิงวิทยาศาสตร์และก็ข้อมูลที่แท้จริงว่ามาจากไหนยังไงจริงๆไม่ใช่พูดไปลอยๆว่า บุลอยๆว่า Commiphora มดยอบตัวนี้มาจากอินเดียอายุรเวทไม่ใช่ ถ้าถ้าถ้าพูดอย่างนี้มันก็อ่ามันก็ลงลึกไม่ได้มันก็พูดได้ลอยๆนะแล้วก็วันนี้ก็ขอพูดแบบลอยๆอย่างที่บอกกันละกันเดี๋ยววันหลังเราจะมาคุยเรื่องสรรพคุณหรืออะไรกัน ก็ ไม่ใช่ความรู้สึกและไม่ใช่ความรู้ของลุงนี่มันไม่ใช่ออกมาจากตัวลุงเองนะแต่มันเป็นการ อ่านหนังสือเราให้ฟังกันอย่างนั้นดีกว่านะเพราะว่ามันจะได้มันจะได้เข้าใจตรงกันตอนนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยมันจะมีกลิ่นของดอกไม้โชยมา เขาเรียกว่ากลิ่นกลิ่นอะไรไม่รู้ดอกขาวๆครับคือเขาเรียกว่าดอกราชาวดี หรือเปล่าน่าจะใช่นะขาวๆนะนั่นแหละกลิ่นก็โชยโชยมาหอมๆคราวนี้ลุงก็จะเอาใส่กระถางใส่กระถางให้เสร็จแล้วลุงก็จะถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบนึงว่ามันเสร็จแล้วจะรดน้ำยังไงกันโอเคนะเพราะว่าลุงไม่ไม่ไม่มีมือถือ ที่เป็นอ่าอ่าขาตั้งกล้องนะก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยทำอนาคตเดี๋ยวขาตั้งกล้องมาลุงจะถ่ายให้เห็นหนังหน้าของลุงเองเนี่ยนะโอเคไหมครับอ่าจะได้เห็นว่าเออลักษณะของไอ้ไอ้ลุงปีติเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงท่าทางมันเป็นยังไงมันพิการหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่มันพูดพูดพูดแต่มันไม่เคยออกกล้องเลยสักทีนึงเดี๋ยวขาตั้งกล้องมา ลุงจะ ไลฟ์อ่ะไม่ใช่ไลฟ์สิ อ่ามันไลฟ์สดมันอินเทอร์เน็ตมันไม่แรงอ่ะที่นี่นะก็เลยต้องรออัปโหลดลุงก็จะไปนั่งที่ร้านกาแฟแล้วก็อาศัยอินเทอร์เน็ต Wi-Fi จากร้านกาแฟหรือ เซเว่น อีเลฟเว่น ในการอัปโหลดนะก็ร้าน Amazon ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวลุงใส่กระถางให้เสร็จวิธีการใส่กระถางก็ลุงจะเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวเสร็จแล้วไม่ได้เล่านะก็นี่รากมันนะฮะเราก็ต้องตัดนะเราต้องตัดตรงนี้ตัดให้ขาดพอตัดให้ขาดเสร็จปุ๊บก็ดึงพลาสติกออกอย่าให้รากเนี่ยขาดค่อยๆดึง อ่าถ้ามีคัตเตอร์หรือมีดคมๆก็พยายามกรีดเอา เอาพลาสติกออกไม่ให้รากมันไปโดนหรือขาดหรืออะไรนะก็หลังจากนั้นก็เอาตุ้มตอนพวกนี้ลงไปในดินขุดหลุมลงไปขุดขุดขุดลงไปแล้วก็ปักลงไปในดินนะแล้วหลังจากนั้นก็เสร็จเสร็จพิธีแล้วก็รดน้ำเนาะประมาณนั้นแหละก็คือง่ายๆเนาะ อ่าเดี๋ยวลุงจะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะเสร็จแล้วมันจะมืดหรือเปล่าเพราะวันนี้อ่าเหมือนแดดกำลังจะ แดดจะไปเฝ้าเมืองบาดาลแล้วนะ ดวงอาทิตย์จะไปเฝ้าเมืองบาดาลแล้ว ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าลุงมาอัปเดตให้ดูอีกทีว่า อ่าลุงปลูกแล้วนะมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างนะ อ่ามันอาจจะต้องต่อคลิปกันไปเลยนะพรุ่งนี้เช้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับกับการ อ่า เอา Commiphora Mulkul หรือ Guggul ลงกระถาง อ่าเมื่อวานนี้ลุงทำเสร็จตอนเย็นนะ แล้วคราวนี้เนี่ย อ่าลุงก็แบบมันมืดแล้วอ่ะก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อไม่ได้ไม่ได้ รายงานให้ทราบว่ามันเสร็จแล้วนะก็ทำแบบไหนอะไรเงี้ยนะ แต่คราวนี้วันนี้ว่าเรียบร้อยแล้ว อ่าดูลักษณะใบไม่ไม่มีเหี่ยวเพราะว่า บางต้นนี่เหมือนกับ รากเขาเยอะนะเขาก็เลยไม่เหี่ยวแต่บางต้น ก็มีแบบเหี่ยวเหี่ยวบ้าง แต่ส่วนมากแล้วจะใบเหี่ยวหมดเลย เพราะว่าพืชพืชชนิดนี้อ่ะ มดยอบชนิดนี้นะเป็นมดยอบที่แบบว่า อ่าพอกระทบกระเทือนนิดหน่อยก็ ก็ช็อกไปแล้วช็อกไปแต่อีกประมาณสักห้าวันสิบวันเนี่ยประมาณสิบวันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่เขาจะแตกยอดออกมาใหม่ ใบทั้งหมดที่เห็นอยู่ในนี้อาจจะร่วงหมดเลยนะ อาจจะร่วงหมดเลยแต่ที่สำคัญที่สุดเลยคือสิ่งที่เขาหวงแหนมากที่สุดเลยนะบอกให้เลยนะ คือผลเนี่ย ที่ติดอยู่เนี่ยนะ ผลเหล่านี้จะไม่ร่วงนะครับ จะสุกไปเรื่อยๆจะสุกไปจะแก่ไปเรื่อยๆแล้วก็สุกแล้วสุกแล้วก็ไม่ร่วงด้วยนะ เนี่ยไม่ร่วงด้วยอย่างนี้คือแก่แล้วนะฮะสุกแล้วแล้วก็กลายเป็นสีดำแล้วด้วยนะเป็นเบอร์รี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยขนาดดึงยังไม่ออกเลยบางทีนะ เพราะอะไรเนี่ยดึงยังมียังมีขาวๆอยู่เห็นไหมยังมีติ่งขาวๆอยู่เนี่ยเมื่อเขาจะเกาะต้นแม่เขาแน่นมากแล้วก็จะได้ผลมาอย่างนี้นะ อ่านี่นี่คือผลของเขา อ่าบางผลเนี่ยอาจจะแห้งติดคาต้นไปเลย นะอันนี้ก็จะมีกลิ่นหอมโชยเลยนะครับที่เบอร์รี่เขาอ่าลุงก็จะยัดใส่ลงไปในนี้แหละ ไม่ไม่เก็บไปเพราะว่า อ่าเนี่ยเอาใส่ไว้ พอใส่ไว้ปุ๊บสักพักอ่าเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมากับแม่เขา นะงอกงอกขึ้นมา ชุดนี้ได้กี่ต้นเนี่ยประมาณสักสี่สิบได้มั้งสี่สิบห้าสิบต้นได้นะ สี่สิบห้าสิบต้นนี่คือปลูกกันเมื่อยเลย นะครับเพราะว่าอ่าเดี๋ยวลุงต้องไปตอนใหม่อีกเพราะกิ่งสวยๆออกเยอะมากเลยตอนนี้ ลุงอยากได้สัก สักสองร้อยต้นนะ อ่าไซส์นี้นะครับสักสองร้อยต้น แล้วก็เอาไปปลูก อาจจะยังไม่ปลูกก่อนอาจจะปลูกหน้าฝนตอนหน้าฝนปีหน้า อ่าช่วงช่วงเมษาปีหน้านู่นแหละถึงได้ปลูก จะเลี้ยงแบบนี้ไว้ก่อนเสร็จแล้วเลี้ยงแบบนี้เสร็จแล้วก็จะเอาไปเลี้ยงใส่กระถางขยายกระถางใหญ่แบบนั้นแล้วก็กระถางใหญ่แบบนู้นนะกระถางขยายไปเรื่อยแล้วก็ประมาณสักสองเดือนครั้งหนึ่งอ่ะเราต้องขยายสองเดือนครั้งหนึ่งแล้วก็ย้ายกระถางสองเดือนครั้งหนึ่งก็ย้ายกระถาง แล้วหลังจากนั้นก็ประมาณหน้าฝนเริ่มปลายเริ่มต้นต้นฝนนะประมาณ มีนานี่น่าจะมีฝนแล้วมั้งเขาบอกว่าปีปีนี้ฝนมาเร็วนะก็ น่าจะมีนานะเริ่มจะลงลงดินได้ก็ต้องเตรียมหลุมไว้ ช่วงนี้ก็มีการรดน้ำไว้แบบนี้แล้วก็เลี้ยงให้โตแล้วก็เปลี่ยนกระถางแล้วก็เตรียมเตรียมหลุม อ่าเตรียมหลุมแล้วก็จะเอาไปปลูกลงลงดินนะครับ อย่างที่เห็นเลยกระถางที่ยังเหลือนี่ก็จะมีอ๋อนี่ อันนี้ ดูสิอันนี้ลืมนะครับลืมลืม นะรากมีไม่มีปัญหาพวกนี้เดินทางได้ไกลเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยเดินทางไกลได้เลยนะอย่างนี้นะ ถ้าถ้ามีคนสั่งซื้อลุงหรืออะไรพวกนี้นะลุงส่งแบบนี้ไปอ่ะอย่าตกใจนะครับเพราะว่าถ้าซื้อไปแบบเนี้ย นะ ผลมันจะไม่ร่วงนะแต่ว่าใบมันจะร่วงหมดเลย แล้วก็มีรากติดแบบนี้นะพอตัดออกมาเชื่อไหมครับว่ารากมันจะไม่ขาดง่ายๆเลยนะไม่เหมือนกับบอสเวเลียหรือกำยานอื่นๆรากมันจะแข็งแล้วก็อยู่อย่างนี้ตลอดพอเราแกะออกมานี่รากก็จะไม่หลุดแต่บอสเวเลียนี่รากหลุดเลยนะครับถ้าเกิดว่า เราระวังไม่ดี อย่างมดยอบตัวนี้ทนมากแล้วก็มีความแข็งแรงมากอีกอย่างหนึ่งคือ คุณค่ามันสูงอ่ะ คุณค่ามันสูงเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ที่สำคัญเลยนะคุณค่าสูงไม่พอยังยังยังมีงานวิจัยรองรับอีกอย่างเงี้ยนะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ไม่ไม่เชิงนะว่างานวิจัยแต่ก็ยังมีหนังสืออายุรเวทที่เรา อ่าคุ้นคุ้นกันเคยเคยได้ยินกันมานะ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ผลก็เยอะมากนะผลผลก็มีนะเห็นไหมครับ มีผลติดอยู่ปะปลาย ผลพวกนี้จะไม่ร่วงนะครับ จะโตไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกเลยนะ อันนี้ก็คือมาแจ้งให้ทราบว่าลุงได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน เพราะว่าอ่าเมื่อวานค่ำมากแล้วมืดแล้วเหมือนเหมือนฝนจะตกนะ แล้วก็ยุงเยอะมากเลยตอนเย็น แต่กระถางพวกนี้ก็ยังเหลืออีกเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะต้องไปหาอะไรมาทำอีกเพิ่มเติม แต่แต่ก็ยังมีกระถางอีกเพิ่มอีกประมาณเกือบร้อยเกือบสองร้อยใบนะแบบนี้นะครับ ใบเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะทำอย่างอื่นต่อไป นะก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ แปรรูปไปเรื่อยๆด้วยนะถ้าใครสนใจต้นไม้หรืออยากได้ต้นมดยอบกำยานอย่างนี้นะ ไม่รู้จะทักลุงทางไหน ขอความกรุณาไปดูที่หน้าแรกนะครับ มันจะมีไลน์อยู่เนาะ มันจะมีไลน์แล้วก็กดเข้าไปที่ไลน์นะกดเข้าไปที่ไลน์เสร็จแล้วก็ทักทายลุงได้ทางไลน์เลยเพราะว่า YouTube มันไม่มี เขาเรียกมันไม่มีแชทอะเนาะ อ่าหรือไม่ก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้เดี๋ยวลุงก็จะไปตอบแล้วก็ลุงจะส่งลิงก์ให้แล้วก็ไปคุยกันในในไลน์นะครับเพราะว่าบางคนอยากจะซื้อต้นไม้ อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ลองถามดูนะครับ หลายๆคนถามเข้ามาแล้วบางอย่างก็ราคาของมันก็สูงมากแต่จริงๆแล้วต้องถามก่อนนะว่า อ่ามันสูงเพราะอะไร นะครับมันสูงเพราะอะไรที่ลุงขายขีดละพันเนี่ยเพราะอะไรลุงขายกิโลละอ่าลุงขาย อ่า เอ็ม แอล ละสามแสนหรือห้าแสนเนี่ยเพราะอะไรต้องตั้งตั้งคำถามดีๆนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย อ่าลุงขายต้นไม้อยู่หรือลุงขายต้นมดยอบหรือกำยานอยู่แล้วมาถามถึงอ่าผักสะเดาอย่างเงี้ยนะลุงก็จะบอกว่าต้นละสามแสนนะอะไรประมาณนี้แหละคนตีนนะ เออเพราะว่า ลุงขาย essential oil body oil สบู่แชมพูแต่ มีคนมาถามอ่ามีคนมาถามเรื่องอะไรนะ อ่าปวดขาเงี้ยอ่าปวดขาแล้ว หรือไม่ก็ท้องเสีย หายาอะไรเงี้ยมันก็มันก็คนละเรื่องกัน ฉะนั้นเราต้องมาดูกันว่าเออความเหมาะสมหรืออะไรที่ลุงกำลังทำอยู่มันก็ก็ขายอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะก็ ก็ลุงก็ไม่อยากกวนตีนหรอกบางทีบางทีมันก็แบบว่าทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วไม่ควรถามหรือหรือหรือถามได้แต่ว่าถ้าไม่รู้จริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะตอบไปแต่อาจจะดูกวนตีนหน่อยแต่ต้องขออภัยเพราะว่าบางทีลุงก็ มนุษย์อะนะ เป็นเป็นเป็นปัจเจก ถึงแม้จะอุบาทหรือ สมองเฟื่อเฟือนแบบลุงก็ มีวิธีคิดที่แตกต่างอยู่บ้างพอสมควร อันนี้เล่าให้ฟัง เอ่อ พอแค่นี้ก่อนดีกว่าวันนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวลุงไปดูต้น ต้นไม้ก่อนเพราะว่าฝั่งอีกข้างหลังเนี่ยยังมีอีกพวกหนึ่งที่ลุงจะต้องเคลียร์แล้ววันนี้อากาศค่อนข้างร้อนแต่หลายๆคนคงเห็นนะเมื่อวานนี้ลุงใส่อ่านู่นนะนู่นนู่นปลายนิ้วมือลุงเลยแล้วเมื่อวานลุงใส่ต้นทีทรีเอาไว้นะยังเขียวอยู่อ่ายังเขียวอยู่ยังไม่อัปเดตวันนี้นะครับเดี๋ยวอัปเดตพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะพาไปดูพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ อ่าขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็คอยติดตามแล้วก็ดูคลิปลุงถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้ อ่าถ้าไม่เป็นประโยชน์หรืออยากจะได้ความรู้ในส่วนส่วนใดก็คอมเมนต์บอก ลุงจะทำให้ มีคำถามเดี๋ยวลุงจะตอบให้หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะขอบคุณทุกคนครับ